สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาวาดรูปกระดาษนะคะ เป็น ขนมกระดาษวาดได้ นี่
กินได้ไหมอ่ะ
กินได้
เราซื้อมาจากเซเว่นนะคะ
แต่อันนี้มาแปลกใหม่แน่นอน ไม่เห็นใครซื้อเลย
อ๋อ มันจะมีรูปใช่ไหม
อยากเอาสีชมพูอยากเอา
ใช่ค่ะ
อ่า
สีชมพู
แบ่งกันคนละอันแบ่งกันเท่ากันสิ
จะมีรูปหลายรูปเลย มี Hello Kitty ด้วย
มีทั้งหมด6อันพอดีเลยใช่ไหมคะ
อยากได้คิตตี้
ใช่ค่ะ
คนละ3อันอะค่ะ
ขอได้คิตตี้นะ
อันนี้ขาดไปแล้ว
ไหนอะใครทำอะโอ้นี่ขาดอะ
มันน่าจะหักอยู่แล้ว
น้องไอซ์อยากได้คิตตี้นะน้องไอซ์คิตตี้
นี่แล้ว
พี่โดอันไหนคะ
เดี๋ยวเลือกก่อนงั้นหนูจะเอาเป็นไอตัวนี้ดีกว่า
ตัวนี้คืออะไรแบดแบดไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหมคะพ่อ
อืมแบนๆอยู่
ก็จะแกะ นี่คือปากกานะคะ
โอ้ยหน้าตาน่ากินมาก
ปากกา
ปากกามันเป็นเยลลี่ไหม มันเป็นน้ำเชื่อมเหรอ แม่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ใช่ค่ะมันเป็นแบบน้ำหวานๆนะคะ
น้องไอซ์ต้องชิมก่อนเลยเหรอ
ไม่นะมันมีอยู่แค่อันเดียวลูก
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อร่อย
จริงเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งว่าสิมันมีอยู่แค่อันเดียว โอ้ย
กินได้จริงๆด้วย
นี่
ก่อนหน้านี้มันจะมีรุ่นที่เป็นขนมกระดาษ แล้วก็คือวาดไม่ได้ใช่ไหมคะ ซื้อจากเซเว่นเหมือนกัน แต่อันนี้คือมาใหม่เขาให้วาดได้ นะคะ ละ ใช้ยังไงอะ แม่ไม่เคยเลยอะ ลองดูก่อนนะคะ
เดี๋ยวดูจากข้างหลัง
ลองดูวิธีนะคะ วิธีเปิดปากกา
วิธีเปิดปากกาเปิดฝาออกไปแล้วแล้วก็หมุน
หมุนหัว
คุณยักษ์ยักษ์
อร่อยมาก
ตอนนี้กำลังขมักเขม้นเปิดฝาปากกากันอยู่นะคะ
ไอ้อย่าเพิ่งกิน
แม่ว่าหมดแผ่นแล้วล่ะค่ะ
หนึ่งไอ้เดี๋ยวพูดแทนแล้วก็อดวาด
วาดลายอื่นก็ได้ใช่ไหม มีตั้งหลายลาย
ใช่ใช่
ยายายอ่ะ
ใช
อีก
1
่
ประมาณเหลืออีกประมาณ 5 แผ่น
2 3 4 5
แต่ว่าแผ่นนี้อยู่ๆก็มีรูโบ
เอ๊ะ
ใช้ได้เหมือนกันนะคะ
จะได้เหมือนกัน
มันไม่โดนตัวมันไม่โดนตัวแต่ยังไม่ได้ให้ภาพ
ได้เหรอ งั้นเราก็จะวาดเลยนะ โอ้โห
พ่อหัวมันใหญ่มาก พ่อหักหัวมันออกหัวมันใหญ่
เนี่ยก็จะวาดสีไปเลย เละ
เยอะมาก
แม่ว่าใส่น้ำเชื่อมเยอะๆมันน่าจะมีรสชาตินะ เพราะกระดาษมันจะจืดๆใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
จืดมาก
เออ แม่ว่าระบายหมดเลยนะแบบเป็นรูปเลยก็ดีนะ
แต่ว่าหนูไม่อยากแบบนี้หนูอยากให้มันเค็มๆมาก
เหรอ นี่หนูแค่นี้ก็พอแล้ว โอ้ <laughs> อืม
ผ้าเด็กของหนู
แล้วก็จะกิน
พี่โดลองกินดู
โอ๊ย อืมโอ้
มัน
เปรี้ยว
มันเปรี้ยว
เนี่ยใส่เยอะเอง
รสชาติเป็นไงคะ
หวานแต่เปรี้ยวมากกว่า
เปรี้ยวมากใช่ไหม
ออกเปรี้ยว เหมือนกินมะนาว
ถ้าตัวกระดาษเปล่าๆรสชาติยังไงลูก
จืดค่ะ
จืดใช่ไหม น้องไอซ์เราระบายไหมคะ
แต่ถ้าใส่เยอะก็เปรี้ยวเกิน
ไหนลองดูบ้าง
เปรี้ยวเกิน
น้องไอซ์วาดรูปอื่นดีกว่าไหม
อยากว่าแต่อย่างนี้
อยากวาดคิตตี้นะคะ
แต่ว่า
เนื้ออย่าใส่เยอะนะ
ลองดู เผื่ออาจจะชอบก็ได้นะ
เปรี้ยว
ไหนบอกเพื่อนๆหน่อยว่ามันเป็นยังไงน้องไอซ์
เปรี้ยว
เปรี้ยวเลยเหรอ แต่พี่โนบอกว่ามันหวานๆด้วยนะมันหวานด้วยหรือเปล่า
ใช่
มีความหวาน
มันไม่เปรี้ยวเปรี้ยวนิดหน่อยเปรี้ยวนิดหน่อยจะหวานมาก
แต่พี่โนบอกว่าหวานนิดหน่อยแต่เปรี้ยวมากสลับกันได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะหาซื้อขนมกระดาษนี้ได้จากเซเว่นเลยใช่ไหมคะเพราะว่าแม่ก็ซื้อมาจากเซเว่นเหมือนกันนะคะ
ใช้ชี้จากเซเว่นไหนก็ได้
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
เซเว่นอีเลฟเว่น
ก็ยังมีอีกหลายแผ่นเลยเดี๋ยวเราระบายสีกันต่อเนาะ
อือฮึ
เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ